วันนี้พี่แมนนะครับจะมาแบ่งปันเรื่องของสูตรปลดหนี้นะครับของ เอ โอ ไนน์ เราจะปลดหนี้ได้ยังไงเดี๋ยวพี่แมนจะมาแบ่งปันว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับแต่ละอาชีพแต่ละเขาเรียกว่าอาชีพที่ทำเนี่ยนะครับจะมีเทคนิคเฉพาะส่วนอยู่ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสำเร็จในงานนั้นๆเช่นเดียวกันนะครับสูตรปลดหนี้สูตรนี้ก็ง่ายๆนะฮะง่ายๆแบบไหนไปดูกันทำสามข้อด้วยกันไปดูข้อที่หนึ่งนะครับเริ่มให้ได้นะครับอย่ามีข้ออ้างนะครับเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องเริ่มให้ได้อย่ามีข้ออ้างนะครับเริ่มในที่นี้คืออะไรครับเริ่มเป็นผู้บริโภคเท่านั้นเองนะครับเป็นผู้บริโภคของบริษัทนะครับอันนี้คือไม่ซับซ้อนเลยง่ายๆเนาะนะครับแต่ในที่นี้ก็คือแพ็กเกจเป็นไซส์ S นะทุกคนนะฮะไซส์ S ที่นี้ก็ ซื้อสินค้านะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไปท่านเลือกเลยนะครับอย่างเซตนี้เป็นเอลูโซนะหนึ่งกล่องก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่สามกล่องเนี่ยนะครับปกติ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับท่านสามารถก็คือเป็นไซส์ S นะครับก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับครั้งเดียวตลอดชีพนะครับก็อยู่ที่เราเลือกสินค้าก็มีหลายแพ็กเกจด้วยกันแต่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาททุกท่านก็เริ่มต้นธุรกิจแบบง่ายๆครั้งเดียวตลอดชีพแบบนี้ ท่านทำได้ไหมครับทำได้แสดงว่าทุกท่านทำข้อแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายๆแบบนี้เองนะครับซึ่งไซส์ S ตรงเนี้ยก็จะทำเงินนะต่อวันนะทุกคนนะครับ สองพัน ต่อวัน ทำเงิน สองพัน ต่อวันนี้คือแพ็กเกจไซส์ S นะครับสูตรแรกก่อนนะครับเริ่มต้นก่อนให้เราอย่ามีข้ออ้างเป็นผู้บริโภคเสร็จแล้วโดยเราเป็นแพ็กเกจไซส์ S เริ่มต้นซื้อสินค้าเป็นผู้บริโภคเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไป เลือกสินค้าได้เลยเนาะโอเคไหมครับเมื่อเราเริ่มเสร็จแล้วแสดงว่าท่านทำข้อแรกเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ไปทำข้อที่สองครับทั้งหมดมีสามข้อนะฮะข้อที่สองคือครับประชาสัมพันธ์บอกต่อสองคนข้อที่สองคือทำครับวันนี้ไม่มีงานอะไรที่ไม่ทำไม่มีงานอะไรที่ไม่ทำแล้วมีเงิน ก็มีมากมายนะครับใน โลกโซเชียลนะครับแต่ก็ไม่ทำให้เราปลอดภัยใช่ไหมครับแต่วันนี้ เอ ไน ถูกต้องตามกฎหมายก็เริ่มได้ท่านก็ต้องทำได้ครับถ้าไม่ทำก็ไม่มีรายได้เนาะทุกการทุกอาชีพนะครับทำที่นี่ง่ายมากๆทุกคนประชาสัมพันธ์บอกต่อเพื่อนสองคนคนอยากปลดหนี้หรือคนอยากจะมีสุขภาพที่ดีแบบเนี้ยประชาสัมพันธ์ออกไปสองคนแบบนี้ก็คือฝั่งซ้าย S ฝั่งขวา S แบบนี้เห็นไหมครับเหมือนเราเลย เราก็จะได้อะไรครับเราก็จะได้โบนัสนะครับก็คืออยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับบริษัทได้ขายสินค้าเสร็จแล้วเห็นไหมครับสองแพ็กเกจด้วยกัน S ซ้ายแล้วก็ S ขวาบริษัทได้ขายสินค้าเสร็จแล้ว เขาก็จะปันผลเป็นโบนัสให้กับท่านเห็นไหมครับเขาก็จะปันผลโบนัสเป็นกำไรให้กับท่านถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็คือ S ซ้าย S ขวาแบบนี้มาชนกันแบบนี้ท่านจะได้เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทมาจากไหนอ่านะครับหลายท่านอาจจะ สงสัยเนาะนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทก็มาจากการแนะนำข้อแรกก่อนนะนะครับแนะนำ S หนึ่ง S เนี่ยท่านจะได้สามร้อยบาทแนะนำไม่จำกัดเลยโอเคไหมนะครับแนะนำไม่จำกัดแนะนำ หนึ่ง S สามร้อย บาทถ้าเกิดเราแนะนำ สอง S นะครับก็เป็นหกร้อยบาท ทีนี้นะครับเมื่อเรามี S ซ้าย S ขวามาชนกันแบบนี้นะครับก็เรียกว่าตามเงื่อนไขบริษัทเรามีทีมเรียบร้อยแล้วบริษัทก็เลยมีค่าบริหารทีมให้กับเราด้วย เป็นแบบนี้ S ซ้าย S ขวามาชนกันแบบนี้นะชนกันเป็นคู่แบบนี้ก็คือเราจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบแบบนี้นะฮะ หนึ่ง S ซ้าย หนึ่ง S ขวามาชนกันแบบนี้นะครับเราก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรวมทั้งหมดค่าแนะนำสองคนคนละสามร้อยบาทเป็นหกร้อยบาทบวกด้วยนะครับค่าบริหารทีมอีกนะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทท่านจะมีรายได้รวมกันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทแบบนี้เลยทุกคนเพียงแค่ท่านเริ่ม เพียงแค่ท่านทำนะครับท่านก็มีรายได้แบบนี้เริ่มครั้งเดียวตลอดชีพเนี่ยนะครับเป็นผู้บริโภคซื้อสินค้ามาดูแลสุขภาพแบบนี้ครับเสร็จแล้วทุกท่านก็มาทำข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สามนะครับเห็นไหมครับข้อที่สามคือตามครับตามสองคนนี่แหละที่เราเองเนี่ยประชาสัมพันธ์นี่แหละนะครับฝั่งซ้ายคนหนึ่งฝั่งขวาคนหนึ่งแบบนี้เห็นไหมครับซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้ประชาสัมพันธ์แบบนี้นะฮะอ่าตามให้เขาเนี่ยทำเหมือนเราเขาทำอะไรครับเขาเราก็มีสองคนเขาก็จะมีสองคนของเขาใช่ไหมครับเขาก็รับไปเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเหมือนเรานะครับเมื่อบริษัทได้ขายสินค้าบริษัทก็จะแบ่งก็คือโบนัสกำไรให้กับเขานั่นเองนะครับก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเหมือนเราเลยเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็จะมีซ้ายแล้วก็ขวาของตัวเองเขาก็จะได้รับเจ็ดร้อยแปดสิบแบบนี้นะครับไม่มีใครเสียเปรียบใครนะครับถ้าคุณเริ่มถ้าคุณทำเนี่ยคุณจะได้แบบนี้ผมก็ได้เหมือนคุณคุณก็ได้เหมือนผมแบบนี้ครับนี่คือนะครับการเริ่มต้นที่จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จที่เร็วนะครับก็คือใช้สูตรเริ่มแล้วก็ทำแล้วก็ตามแบบนี้นะฮะและทีนี้ข้อพิเศษนะครับของ เอ แอล ไนน์ นะครับก็คือแนะนำได้ไม่จำกัด นะครับแนะนำไม่มี limit เลยอันนี้เคสแนะนำนะนะครับแล้วก็แนะนำแพ็กเกจไซส์ S เนี่ยนะครับก็คือสามร้อย พี วี เนี่ยเราก็จะได้สามร้อยบาทนะครับไม่จำกัดต่อคนต่อรหัสแนะนำกี่คนก็แล้วแต่นะครับและข้อเด่นคืออะไรครับไม่ต้องรักษายอดตลอดชีพนะครับนี่คือสุดยอดมากๆเลยนะครับไม่ต้องรักษายอดตลอดชีพเห็นไหมครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อเรานะครับเริ่มนะครับแล้วก็ส่งต่อสองคนทำนะเสร็จแล้วก็ตามสองคนให้เขามีสองคนเมื่อเราแบบนี้นะครับเราจะไม่ได้ค่าแนะนำแต่เราจะสามารถปลดหนี้ได้ยังไงไปดูกันเลยนะครับ ง่ายๆนะครับเมื่อเราเริ่มเสร็จแล้วเมื่อตัวเราเริ่มแบบนี้นะทุกคนลองดูนะครับ เราเริ่มเสร็จแล้วนะครับอ่าเลือกเป็นแพ็กเกจผู้บริโภคซื้อสินค้าดูแลสุขภาพอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาทำข้อสองนะครับประชาสัมพันธ์บอกต่อสองคนเป็นไซส์ S เหมือนเรานะครับเป็นไซส์ S เหมือนเราเราจะได้ค่าแนะนำนะครับตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ หนึ่ง S ก็คือสามร้อย บาทต่อหนึ่งคนนะครับอ่า หนึ่ง S นะถ้ามี สอง S ก็เป็นหกร้อย บาทแบบนี้นะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับบริษัทได้ขายสินค้าก็จะแบ่งโบนัสให้กับเรา ก็คือหกร้อยบาทและยังไม่พอครับเมื่อเรามี S ซ้าย S ขวานะครับตามเงื่อนไขบริษัทก็คือเป็นทีมเรียบร้อยแล้วเราจะมีทีมเรียบร้อยแล้วบริษัทก็จะมีการให้บริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับเรานะครับ S ซ้าย S ขวามาชนกันเมื่อไหร่ท่านจะได้คู่ละก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแบบนี้ครับเห็นไหมครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทบวกด้วยหกร้อยบาทนะครับท่านจะมีรายได้เจ็ดร้อยแปดสิบบาทแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ไปตามสองคนเนี่ยนะครับเมื่อเราเริ่มเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ตามนะครับตามสองคนเนี่ยให้เขาทำเหมือนเราเห็นไหมนะครับตามสองคนตรงเนี้ยให้เขาทำเหมือนเราเขาก็มีสองคนของเขาเขาก็รับเหมือนเราคือเจ็ดร้อยแปดสิบคนนี้ก็รับเจ็ดร้อยแปดสิบเหมือนเราเลยเห็นไหมครับโดยทุกคนเริ่มทำแล้วก็ตามนะครับสามข้อเท่านั้นนะฮะทีนี้เราจะไม่ได้ค่าแนะนำนะนะครับเพราะเราไม่ได้แนะนำแต่นะครับเราจะได้ค่าบริหารทีม เป็นคู่แบบนี้มาชนกันแบบนี้นะครับอ่า สอง เอส เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเขาเหล่านั้นนะครับเราจะไม่ได้ค่าแนะนำแต่เราจะได้ค่าบริหารทีมเป็นโบนัสให้กับเราในฐานะที่ไม่มีเราก็ไม่มีทีมนะครับบริษัทก็เลยนะครับมีโบนัสเป็นผลตอบแทนให้กับเรานะครับโดยให้เป็นค่าบริหารทีมแต่ถ้าท่านแนะนำท่านก็ได้เหมือนเดิมนะท่านแนะนำท่านก็ได้ หนึ่ง เอส สามร้อยบาททุก S เลยจะวางซ้ายขวาก็แล้วแต่นะครับได้ไม่มี limit นะถ้าท่านไม่ได้แนะนำท่านก็ได้บริหารทีมแบบเนี้ยเป็นคู่แบบเนี้ย S ซ้าย S ขวามาชนกันแบบเนี้ยนะครับก็คู่ละสามร้อยแปดสิบบาทอย่างเช่นวันนี้นะครับเกิดขึ้นสองคู่นะครับก็คูณเลยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะฮะก็คูณสองท่านจะได้สามร้อยหกสิบบาทชั้นที่สองเห็นไหมครับแล้วทีนี้นะฮะ สองคู่ตรงนี้ส่งต่อคนละสองเช่นเดียวกันโดยใช้สูตรเริ่มทำตามนะครับก็จะเป็นทั้งหมดสี่คู่สี่คู่เนี่ยเราจะได้ค่าบริหารทีมเนาะนะครับก็คือ คู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับท่านจะมีรายได้เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับท่านจะได้สี่คู่คู่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทเพียงแค่สามชั้นนะฮะท่านจะมีรายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบบาทได้ทุนคืนเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้ผลิตภัณฑ์นะครับไปดูแลสุขภาพด้วยถ้าท่านทำสามวันเนี่ยนะครับสามชั้นท่านทำสามวันแบบนี้นะครับก็ได้หรือทำสามสัปดาห์ก็อยู่ที่เรา ว่าท่านอยากปลดหนี้เร็วหรือช้าถ้าเกิดสามวันคืนทุนเรียบร้อยท่านก็ได้ผลิตภัณฑ์ไปดูแลสุขภาพแบบนี้ครับโอเคไหมนะฮะหลังจากนั้นนะครับสี่คู่เนี่ยที่เราเห็นตรงนี้เห็นไหมครับสี่คู่ที่เราเห็นตรงนี้ก็ทำสูตรเดียวกันก็คือเริ่มก็คือทำแล้วก็ตามแบบนี้นะครับสี่ส่งต่อคนละสองก็จะเป็นแปดคู่แบบนี้นะฮะแปดคู่คู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทท่านจะมีรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทเห็นไหมครับอ่านะฮะและแปดคู่ก็ส่งต่อคนละสองเช่นเดียวกันก็จะเป็นสิบหกคู่แบบนี้สิบหกคู่คู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทท่านจะมีรายได้ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ถ้าท่านเป็นแพ็กเกจไซส์ S นะครับแพ็กเกจไซส์ S จะรับอยู่ที่ สองพัน บาทต่อวัน สองพัน บาทต่อวัน นี่คือตามแพ็กเกจเลยนะนะครับถ้าเป็น S เนี่ยท่านรับ สองพัน ต่อวันโอเคไหมครับอ่าเพราะว่าจะมาจ่ายเกินนี้ไม่ได้ตามระบบของสคบนะครับกฎหมายตามแพ็กเกจเลยนะครับมันจะโอเปเนาะ สองพัน บาทต่อวัน วันนี้มา สองพันแปดร้อย ท่านก็รับ สองพัน เห็นไหมครับสิบหก คู่ส่งต่อคนละสองเท่าไหร่ครับ ก็เป็น สามสิบสอง คู่นะฮะเขาก็ทำสูตรเริ่มเราก็ทำแล้วก็ตามแบบนี้ เพราะว่าเขามีรายได้ของเขา เขาเห็นโอกาสของเขา เขาคือเจ้าของธุรกิจ เขาก็ขยายของเขาไปแบบนี้นะครับ ท่านจะไม่ได้ค่าแนะนำแต่ท่านจะได้ค่าบริหารทีมแบบนี้นะครับ S ซ้าย S ขวามาชนกันนะครับหนึ่งคู่ท่านก็ได้คู่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้า สามสิบสอง คู่นะครับก็คือ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ท่านก็รับ สองพัน บาทอีกแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะครับ นี่คือข้อดีเห็นไหมครับ จากการสร้างสร้างทีมโดยใช้สูตร เริ่มทำแล้วก็ตามแบบนี้เองเห็นไหมครับ ผมเชื่อว่าสองคนในชีวิตเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะฮะที่เขาต้องการเปลี่ยนชีวิตนะฮะเพียงเท่านี้ทุกคนก็จะมีรายได้แบบนี้เลย จะมีรายได้แบบนี้เลยนะครับ แต่วันนี้นะฮะมา ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ท่านรับ สองพัน รายได้ท่านจะหายไป สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทครับทุกคน นะครับทำยังไงดีนะฮะถ้าท่านโอเคกับแพ็กเกจนี้ท่านก็รับไปแบบนี้ ถ้าท่านอยากได้เพิ่มนะครับก็อัปเกรด top up ได้นะครับ เมื่อเราเป็น S สะสมเพิ่มเป็นจังหวัดเป็นแพ็กเกจ L ได้นะฮะ L ตรงนี้ก็รับเพิ่มจากก็คือเยอะมากๆนะครับ จาก สองพัน ก็คือเป็น สองหมื่น คือ สิบ เท่าตัวเลยนะฮะอ่าก็คืออยู่ที่หมื่นนิดๆในการซื้อสินค้าดูแลสุขภาพเป็นแพ็กเกจเป็นเซตเลยนะครับ ต้องบอกว่า L หนึ่ง L เนี่ยทุกคนนะครับหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับทุกท่านได้สินค้า สามสิบเก้า ชิ้น มันเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นไปขายปลีกตก สามหมื่น กว่าบาทเลย แต่นะครับเป็น L ครั้งเดียวตลอดชีพเช่นเดียวกัน ท่านรับ สองหมื่น เลยครั้งเดียวอยู่ที่เรา อ่าใครไม่พร้อมก็เป็น S ใครพร้อมก็เป็น L ก็ไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นเนาะโอเคนะครับ แต่ L เนี่ยรับ สองหมื่น ต่อวัน วันนี้มา ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ รับเต็มๆเลยนะครับ เห็นไหมสามสิบสอง คู่ก็ทำสูตรเดียวกันเริ่มทำแล้วก็ตามแบบนี้นะครับอ่านะฮะก็จะเป็น หกสิบสี่ คู่ วันนี้มาเท่าไหร่ครับ หกสิบสี่ คู่ คูณด้วยคู่ละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะฮะท่านจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า หกสิบสี่ คู่ส่งต่อคนละสองนะครับ โดยใช้สูตรเริ่มทำแล้วก็ตามแบบนี้นะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คู่บวกคูณด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ท่านจะมีรายได้ สองหมื่นสามพัน นะครับ บาทนะครับ เพียงแค่ แปด ชั้นเท่านั้นนะฮะ ท่านก็รับ สองหมื่น แบบเต็มๆนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีเงื่อนไขจากทางบริษัทเล็กน้อยในการขึ้นตำแหน่งเล็กน้อยนะครับ ไม่มีอะไรเยอะ เพื่อรับจาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น ต่อวันเลย ที่นี่มีรุ่นพี่เราได้ สี่หมื่น ต่อวันเรียบร้อยแล้ว สูงสุดนะ แต่แค่ แปด ชั้นเนี่ยนะครับ ท่านจะทำแปดวันก็ได้ ท่านจะทำแปดสัปดาห์หรือแปดเดือนก็อยู่ที่เรา เห็นไหมครับ ว่าท่าน จริงจังกับผลลัพธ์มากแค่ไหน โดยทุกคนทำสูตรเริ่มสูตรทำแล้วก็ตามแบบนี้เริ่มทำตามแบบนี้ครับเท่านั้นเองนะฮะแปดชั้นเท่านั้นทุกท่านรับ สองหมื่น บาทแบบเต็มๆมาแบบนี้ทุกๆวันนะนะครับต่อเดือนเท่าไหร่ครับสามสิบวันต่อเดือนเป็น หกแสน ต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับจุดเด่นคืออะไรครับไม่ต้องรักษายอดอันนี้แหละเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับทุกท่านก็จะสามารถทำเงินตลอดชีพแบบนี้ก็คือกำไรตลอดชีพเป็นแล้วเป็นเลยถ้าจะเป็น S ก็ สองพัน บาทต่อวันแบบล้นก็ สองพัน ถ้าเป็น L นะครับถ้ามาล้นแบบนี้เกิน สองหมื่น แบบนี้เลยแล้วถามว่าวันนี้มีงานอะไรที่ให้เราได้บ้างถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่อยากมีรายได้สัก สองหมื่น ต่อวัน หกแสน ต่อเดือนแบบนี้หรือสูงสุดนะครับตอนนี้ก็คือ สี่หมื่น ต่อวันนะครับพัฒนาจาก L ขึ้นตำแหน่งนะครับอ่าเงื่อนไขเล็กน้อยเองนะครับไม่ยากเลย L เนี่ยนะครับมีสิทธิ์รับจาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น ตอนนี้ที่ เอ ไน มีผู้นำรับเรียบร้อยแล้วนะครับ สี่หมื่น ต่อวัน หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลยสุดยอดมากๆเลยนะครับคือหลายที่เนี่ยอาจจะบอกว่ามีมรดกได้เห็นไหมครับไม่ได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะหลายที่ที่เราเคยเห็นผ่านมาเนี่ยนะฮะเป็นมรดกได้แต่ อะไรครับต้องต่ออายุสมาชิกเห็นไหมครับต้องรักษายอด คุณคุณไหมครับต้องรักต้องต่ออายุสมาชิกต้องรักษายอดเห็นไหมครับตรงนี้ ถ้าไม่รักษายอดคะแนนหายถ้าไม่รักษายอดรายได้ก็ไม่เกิดแบบนี้ถามว่าถ้าท่านเป็นหนึ่งคนสมมุติว่าท่านเป็นหนึ่งคนที่จะส่งต่อมรดกให้กับลูกกับหลานคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็แล้วแต่ถ้าเขาเหล่านั้นนะครับไม่ได้รู้ข้อมูลเรื่องของบริษัทเลยหรือทำไม่เป็นอย่างเงี้ยถามว่าเขาจะมีรายได้หรือเปล่า เขาจะมีรายได้ไหมครับไม่มีอย่างแน่นอนเนาะแล้วมันจะเป็น passive ได้ไหมครับไม่ได้อย่างแน่นอนแล้วจะเป็นมรดกได้ไหมครับนั่นแหละนะครับคำตอบอยู่ที่ทุกท่านแต่วันนี้ เอ ไน นะครับทุกท่านมีโอกาสรับนะครับ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อวันนี้สามสิบวันต่อเดือนก็คืออยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องรักษายอด โดยที่ไม่ต้องรักษายอดนะครับนี่แหละ เป็นมรดกที่แท้จริงนั่นเองนี่คือเป็นจุดเด่นนะครับเมื่อสินค้าได้ซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าจะเกิด พี วี หรือว่าคะแนนทุกคนก็จะมีรายได้แบบนี้เลยเลยไม่แปลกใจว่าทำไม เอ ไน เติบโต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะคนทำแค่สูตรเริ่ม แล้วก็ทำตามแบบนี้ทุกท่านก็จะมีโอกาสรับ สองหมื่น ต่อวันแบบล้นๆถึง สี่หมื่น ต่อวันตามเงื่อนไขจากทางบริษัทแบบนี้เลยทุกคนผมเชื่อทุกท่านเนี่ยหาสองคนได้อยู่แล้วและสองคนน่ะนะครับทุกคนถ้ามีเงื่อนไขเดียวกันน่ะท่านก็สำเร็จแล้วรู้จุดเด่นกันเลยนะครับสิ่งแรกก่อนที่บอกนะครับเรามีโรงงานนะครับผลิตได้มาตรฐานสากลเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือสินค้าเนี่ยใช้แล้วต้องเห็นผลทุกคนใช้แล้วประทับใจ อ่าตอบโจทย์เรื่องของสุขภาพแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วข้อที่สามสำคัญเหมือนกันครับผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงต้องบอกว่าตอนนี้ก็มีหลายบริษัทก็บอกว่าตัวเองคุณภาพสูงหมดแหละ แต่ราคาก็สูงตาม แต่ราคาก็หลักพันขึ้นไปใช่ไหมครับแต่ที่นี่สินค้าหลักร้อยทุกชิ้นครับ ทำให้คนที่เป็นรากหญ้าทุกกลุ่มทุกอาชีพเนี่ยสามารถเป็นผู้บริโภคแบบธรรมชาติมากๆเข้าถึงได้ทุกอาชีพเลยทำให้เราขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็วเลยสุดยอดมากๆเนาะข้อที่สี่นะนะครับก็เป็นสิ่งเป็นหัวใจของทุกธุรกิจเลยก็ว่าได้นะฮะ เอ ว ไน มีการซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามวันเนี้ยถ้าของอ่ะไม่ดีจริงอ่ะนะครับมันจะมีการซื้อใหม่ไหมครับซื้อซ้ำไหมครับไม่มีอย่างแน่นอนทุกการซื้อซ้ำก็จะเกิด พี วี พี วี ก็จะเป็นคะแนนมาคำนวณเป็นโบนัสให้กับสมาชิกเป็นผู้บริโภคนั่นเองนะครับก็เลยเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบนี้เห็นไหมครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่มีค่าสมัครสมาชิกไม่ต้องต่ออายุสมาชิกอะไรเลยนะครับจดทะเบียนหนึ่งร้อยล้านบาทเร็วๆนี้ก็จะเพิ่มเป็นจากหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับเป็นสองร้อยหรือสามร้อยล้านบาทนะครับเพื่อความมั่นคงทำแบบยาวๆทำแล้วสบายใจทำแล้วไม่กังวลนะครับก็ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งถ้าคุณเป็น S สะสมขึ้นเป็น L ได้นะครับโดยไม่จำกัดระยะเวลาอ่านะฮะแล้วก็ไม่ต้องรักษายอดนะครับคุณก็มีโอกาสรับถึง สี่หมื่น ต่อวันถ้ามาแบบนี้ทุกวัน สามสิบ วันต่อเดือนก็คือคุณจะรับหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนแบบเต็มๆโดยที่ไม่ต้องรักษายอดนี่แหละคือมรดกที่แท้จริงครับทุกคนวันนี้ปีใหม่แล้วเนาะนะครับหลายคนบอกว่าปีใหม่เนี่ยก็คืออ่าจะเปลี่ยนชีวิตวันนี้ปีใหม่มากี่วันแล้วครับเครื่องมือที่เราใช้มันโอเคอยู่ใช่ไหมครับกับเครื่องมือที่เราใช้มันตอบโจทย์หรือยังในสิ่งที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตนะนะครับวันนี้ก็ผ่านมากี่เกือบเดือนแล้วนะครับเกือบเดือนแล้วนะนะครับวันนี้เนี่ยผมบอกว่า เอ ว ไน เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือท่านที่ทำงานอยู่แล้วท่านที่ทำธุรกิจอยู่แล้ววันนี้ท่านลองนึกภาพตามว่าถ้ารายได้ของท่านเนี่ยนะครับของทุกคนเลยนะครับคนที่ทำงานอยู่แล้วหรือว่าทำธุรกิจอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยเหมือนกันไม่ต่างจากทุกคนนะฮะรายได้เนี่ยนะครับของท่านเนี่ยนะครับถ้ารายได้น้อยกว่ารายจ่ายรายจ่ายมากกว่านั่นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเราเริ่มจะติดลบเรียบร้อยแล้วหรืออาจจะเป็นหนี้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นรายได้ช่องทางเดียวนะครับที่ท่านมั่นใจอยู่ทุกวันนี้นะครับที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มั่นใจเนี่ยถามว่าโอเคคุณทำแล้วมีความสุขแล้วผลลัพธ์ที่ได้มันโอเคไหมถ้าไม่โอเคนั่นคือความไม่ปลอดภัยแล้วครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า เอ ว ไน เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทุกคนนะที่จะเปลี่ยนชีวิตเราเห็นไหมครับวันนี้ผมไม่ได้ให้ทุกท่านน่ะทิ้งงานตัวเองหรือว่าทิ้งธุรกิจตัวเองนะครับทุกท่านสามารถทำ เอ ว ไน ควบคู่กันไปได้เป็นอาชีพเสริมงานประจำก็ได้นะครับตอนนี้อาจจะมีรายได้ไม่เยอะแต่อนาคตเนี่ยคือเริ่มต้นครั้งเดียว หนึ่งพันแปดร้อย ครั้งเดียวอ่ะทุกท่านก็ทำธุรกิจได้ตลอดชีพเลยเห็นไหมครับเมื่อท่านล้น สองพัน ต่อวันท่านก็อัปเกรดเพิ่มจาก สองพัน เป็นเท่าไหร่ครับ สองหมื่น ต่อวันเห็นไหมครับแบบนี้นะฮะครั้งเดียวตลอดชีพแค่นั้นเอง งานเราทำก็ทำต่อไปแบบนี้นะครับ เอ เอล ไนน์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะเติมเต็มชีวิตคุณเลยนะครับเดี๋ยวทักหาพี่แมนได้นะครับก็คลิกลิงก์ได้เลยหรืออาจจะ ทักไปดูใน YouTube ได้นะครับคลิกลิงก์ที่ YouTube ได้เลยนะฮะโค้ชแมน เอ เอล ไนน์ อย่างนี้เลยนะครับว่าภาษาไทยก็ได้นะครับโค้ชแมน เอ เอล ไนน์ เนาะท่านก็จิ้มตรงที่วิดีโอนะครับแล้วก็ดูข้างล่างเลย ข้างล่างก็จะมีคลิปทั้งหมดเลย แต่ให้จิ้มที่วิดีโอนะครับพอเข้ามาใน เขาเรียกว่าช่องของโค้ชแมนนะครับจิ้มที่วิดีโอนะทุกคนจิ้มดูได้เลยนะครับโอเคที่ว่าเป็นการแชร์แบ่งปันนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทุกท่านเลยนะครับในยุค สองพันยี่สิบสาม ปีทองนี้นะครับก็ให้ทุกท่านเนี่ยเจอนะครับเครื่องมือที่ใช่อย่าง เอ เอล ไนน์ นะครับมีอะไรก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านนะครับยินดีแบ่งปันกันเนาะนะครับคุณไม่ต้องพร้อมหรอกแต่ถ้าคุณเจอเครื่องมือที่ใช่นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านสำเร็จอย่างแน่นอนเนาะนะครับ